สวัสดีครับ อาจารย์ทุกท่าน วันนี้ครับผม จะไปต่อนกเขาใหญ่นะครับ ไปเปิดหมายใหม่นะครับผม นี่ครับ พาเจ้าสายลับนะครับ นานๆได้ออกนะครับวันหยุดนะครับ ผม จะไปหมายใหม่นะครับ ลองดูครับว่าจะมีเชลยหรือเปล่า ทีมงานบอกว่านกเยอะนะครับผม จะเอานานๆได้ออกนะครับ ไม่ค่อยได้ออกบ่อยเท่าไหร่ครับ ช่วงนี้ ติดภารกิจนะครับผม ครับผม บอกแล้วก็ไปครับผม